สัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาต้องใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดี ใช้ภาษาไทยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ RealWaew สะใภ้อเมริกานะคะออยากจะมาพูดแบบเร็วๆเลยนะคะ วันนี้ว่าสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยค่ะสำหรับ RealWaew นะคะ RealWaew มองว่า การที่คุณสัมภาษณ์ การที่คุณขอวีซ่าของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าประเทศนี้เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเป็นภาษาบ้านเมืองของเขาเลยนะคะ ถ้าคุณสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาเนี่ยคุณควรที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการสัมภาษณ์ค่ะ ทำไมต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่า มันเป็นการแสดงศักยภาพของคุณนั่นเองค่ะว่าคุณจะไม่มีปัญหาหรือว่า เดือดร้อนหรือว่าไม่สามารถเอาเอาตัวเองรอดหรือไม่สามารถช่วยตัวเองได้เมื่อเดินทางมาประเทศอเมริกานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ แสดงให้ท่านทูตเห็นได้ว่าคุณสามารถเอาตัวรอดในประเทศของเขาได้เนี่ย มันจะทำให้เขาเชื่อมั่นอีกขั้นหนึ่งนะคะ ว่าคุณเนี่ย ไม่ไม่มาเป็นภาระให้ประเทศเขาและคุณก็ สามารถเอาตัวรอดได้นั่นเอง ค่ะถามว่าการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ช่วยวีซ่าผ่านไหมอันนี้แววก็ตอบได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นเหตุผลหลักในการทำให้วีซ่าผ่าน แต่มันเป็นแค่ส่วนช่วยให้เขาดูว่าคุณเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้นั่นเอง แล้วถ้าจะสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยได้ไหมตอบเลยค่ะว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถ้ากรณีที่คุณเนี่ยไปเยี่ยมญาติหรือว่าไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่หรือไปเยี่ยมน้าอะไรก็แล้วแต่หรือถ้าเป็นคุณเป็นคนที่แบบเอ่อสูงอายุไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้คล่องนะคะ คุณก็สามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เลยนะคะ ควรเลือกภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษจะดีกว่าภาษาไทยแน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง RealWaew สะใภ้อเมริกาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย